หน้าตาและหน้าที่การงานก็ธรรมดา นี่คุณหาแฟนได้แค่นี้เหรอคะ ตั้งแต่ฉันเลิกกับคุณไปนี่ ฉันเปลี่ยนแฟนมา5 คนแล้วมั้ง แต่ก็นะ คุณหาได้คนเดียวนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วแหละ
มุกเดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวมุกไปจองโต๊ะรอนะ
เดี๋ยวพี่ตามไปนะ
ได้ค่ะ
โลกกลมจังเลยเนาะ เดี๋ยวนี้คุณคงเข้าใจการเอาใจใส่แฟนแล้วละสิ
ผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่แฟนของผม
ตั้งแต่ฉันเลิกกับคุณไปเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าคุณจะเปลี่ยนไปได้มากขนาดนี้ แต่ก็จริงอย่างที่เขาว่าแล้วนะว่า ผู้หญิงชอบผู้ชายที่เลว คุณเข้าใจแล้วใช่ไหมล่ะ
ที่ผมบอกว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่แฟนของผม เพราะว่าเขากำลังจะเป็นภรรยาของผมต่างหากตอนนี้เรากำลังจะแต่งงานกัน เมื่อก่อนผม
ทำไมพี่มาช้าจัง เรานัดกันกี่โมงเนี่ย
มิว เราแต่งงานกันนะ
พี่ทำอะไรเนี่ย ลุกขึ้นมาเลย อายคนอื่นเขา ทีหลังอย่าทำอีกนะ
สุขสันต์วันเกิดนะมิว
แล้วไหนของขวัญฉันอะ
อ๋อ
ไม่ต้องละ เดี๋ยวคืนนี้ฉันไปปาร์ตี้กับเพื่อนนะ
มิวจะไปเที่ยวไหนเหรอ ให้พี่ไปด้วยได้ไหมอ่ะ ถ้ามิวเมาขึ้นมาจะได้มีคนดูแล
พี่จะตัวติดฉันไปถึงไหนเนี่ย ฉันก็ต้องการพื้นที่ส่วนตัวนะ
นี่ไงสุขสันต์วันเกิดนะ
โอ้ย
ลองแกะดูสิ
โอ้ยน่ารัก
เป็นไงบ้างชอบไหม
ชอบมากเลย ขอบคุณนะ
แบบนี้ต้องให้รางวัลแล้วมั้ง
เมื่อก่อนผมคงซื่อจริงๆแหละเนาะ
ก็ตอนนั้นฉันยังเด็ก ต้องการอิสระ แต่ก็นะ แฟนปัจจุบันของฉันเขาก็ดีกว่าคุณเยอะเลยอะ ทั้งเก่งกว่า รวยกว่า
มันมีแต่อะไรก็ไม่รู้เนาะ <laughs>
เออเจ คืนนี้ฉันออกไปเที่ยวกับเพื่อนนะ
อืมได้ดิไปสิ
น่ารักที่สุดเลย แฟนฉันเขาไม่เคยตามติดเหมือนที่คุณทำ แล้วก็ไม่เซาซีเหมือนคุณด้วย
ภรรยาของผมก็ไม่เหมือนคุณนะ เขาชอบให้ผมเป็นห่วง และตัวติดกับเขาตลอดเวลา
กลับมาแล้วเหรอ วันนี้ไม่ค่อยทักหากันเลยนะ
วันนี้ผมงานยุ่งอ่ะ
ฉันมีของขวัญมา ขอบคุณนะ ต่อจากนี้ไปอ่ะ พี่ต้องบอกรักฉันทุกวันเลยนะ
ครับ หลังจากที่ผมได้เจอกับภรรยาของผม ทำให้ผมรู้ว่าความรักที่แท้จริงนั้นเป็นยังไง ผมโชคดีมากเลยนะ ที่ผมได้เจอผู้หญิงแบบเนี้ย
แฟนฉันเขาก็ซื้อแหวนมาขอแต่งงานฉันเหมือนกัน แต่พอดีว่าฉันปฏิเสธไป ผู้ชายทุกคนที่คบกับฉัน เขาก็อยากแต่งงานกับฉันกันทั้งนั้นแหละ เสียดายที่ฉันยังไม่พร้อมเฉยๆ
คุณอย่ามัวหลงไหลความสวยภายนอกของคุณเลยนะ อีกอย่าง คุณไม่จำเป็นต้องฝืนยิ้ม เพื่อปิดบังความเศร้าของตัวเองหรอก
ที่รัก ฉันจองโต๊ะได้แล้วนะ วิวสวยมาก หมาล่าก็อร่อย
นี่คุณไม่รู้หรอคะว่าคิวเขาไม่กินเผ็ดอ่ะ
งั้นเราเปลี่ยนร้านกันไหม
ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก ผมกินเผ็ดได้ คุณชอบแบบไหนผมก็ชอบแบบนั้นแหละ
หน้าตาและหน้าที่การงานก็ธรรมดา นี่คุณหาแฟนได้แค่นี้หรอคะ ตั้งแต่ฉันเลิกกับคุณไปนี่ ฉันเปลี่ยนแฟนมา5 คนแล้วมั้ง แต่ก็นะ คุณหาได้คนเดียวนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วแหละ
ใช่ ผมมีเขาคนเดียว
ที่รักนี่เพื่อนคุณเหรอคะ
เพื่อนผมเองครับ
งั้นที่คุณบอกว่าถ้าฉันไม่ชอบอะไรคุณก็จะไม่ชอบเหมือนกันใช่ไหม
คุณไม่ชอบอะไรผมก็ไม่ชอบเหมือนกัน
ฉันไม่ชอบผู้หญิงคนนี้ค่ะ
ถ้าคุณไม่ชอบผู้หญิงคนนี้ ผมก็ไม่ชอบเหมือนกัน เราไปกินข้าวเถอะไป
เขาก็เคยชอบในสิ่งที่ฉันชอบ เกลียดในสิ่งที่ฉันเกลียด แต่เสียดาย ฮัลโหลเจ ฉันปวดท้องประจำเดือนมากเลยอ่ะ ซื้อยาแก้ปวดให้หน่อยสิ อย่าลืมนะ โอเค ยาแก้ปวดฉันอะ
ฮะ โอ้ย ผมลืมไปเลยอ่ะ ไม่ดื่มหนักไปหน่อยอ่ะ คุณไปซื้อเองแล้วกันนะ ผมไม่ไหวแล้วอ่ะ นอนดีกว่า
ตายอ่ะ
ที่รัก ถ้าเรากินข้าวเสร็จแล้วอ่ะ พามากินไอติมร้านนี้หน่อยนะ
ไม่ได้ ประจำเดือนคุณมา กินของเย็นแบบนี้ไม่ได้นะ
กินนิดเดียวเองอ่ะนะนะ
นิดเดียวก็ไม่ได้อะถ้าตามใจปากแบบเนี้ย มีหวังได้ปวดท้องแน่
ก็ได้
เสียดายที่ฉันเสียเขาไปแล้ว